ปีขาลครับ การงานการเงินต้องบอกว่าเจอคนนะฮะ เจอเยอะมากครับ คู่แข่งครับ มาเต็มไปหมดครับ แต่เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะคนเหล่านั้นนะฮะ ที่เรามองอาจจะเป็นคู่แข่ง กลายเป็นพันธมิตรได้ชั่วคราวครับ เป็นไงครับ มันจะแปลกใจมากๆครับว่าเฮ้ย ทำไมศัตรูเราเนี่ยกลายเป็นมิตรได้เพื่อผลประโยชน์บางอย่างนะครับ ก็ต้องค่อยๆคุยกันนะฮะ เอ่อ ต้องบอกเลยว่างานเนี้ยเราจะได้เปรียบด้วย ถ้าเรามีหุ้นส่วนหรือศัตรูเนี่ยบอกในการทำธุรกิจเนี่ยคู่แข่งของเราเนี่ยเราได้เปรียบนะครับ แต่ในเมื่อใจเรารู้นะฮะว่ามันได้เปรียบนะครับ เราก็ห้ามเอาเปรียบนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาเปรียบเมื่อไหร่นะครับ มีการงกหรือว่าหวงกังวลเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับ บอกเลยว่ามันจะส่งผลตรงข้ามให้เรานะฮะ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่แย่เลยครับ อาชีพที่เหมาะสำหรับคนช่วงนี้ครับ การทำ group work ทำเป็นทีมดีสุดครับ อาชีพอะไรก็ได้ที่เน้นเป็นด้านของการเป็นทีมครับความรักเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอคู่แข่งอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่มันมีข้อดีอย่างเงี้ย คนรอบตัวเราเนี่ยนะครับ จะเป็นคนมีทรัพย์ คนที่เข้ามาหาเราส่วนใหญ่จะมีทรัพย์ เราอาจจะดูไม่ออกนะครับ แต่เราเนี่ยห้ามโลภนะครับ ถ้าเรารู้แล้วเราแบบ อุ๊ย คนนี้รวยไปสนใจอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้นะครับ ต้องชิวๆไปเรื่อยๆครับ มันเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยนะครับ เหมือนอารมณ์คล้ายๆหนูตกถังข้าวสารนะครับ แต่สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ แฟนท่านเนี่ยนะครับ จะนำทรัพย์มาให้ บอกเลยว่าช่วงนี้จะนำทรัพย์มาให้ เลขไหนเด็ดวิ่งเลขไหนก็ลองดูครับ เพื่อมีโอกาสหรือทำธุรกิจแบบไหน ให้แฟนเราลองช่วยตัดสินใจดูครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ ระบบศีรษะน้ำในหูไมเกรนสมองนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ก็ให้ระวังเอาไว้นะครับ การเสริมดวงครับ เน้นไปที่การทำบุญบริจาคเงินนะครับ ให้กับองค์กรต่างๆนะครับ หรือใครก็ได้ที่เป็นแนวในรูปแบบการกุศลหรือบริษัทนะครับ จะดีมากๆเลยครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ